มึงสิรับมันเพิ่นบ่คิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อ ปะติดปะต่อไปเรื่อยๆพี่น้องฟังไปนำกัน
มึงสิรับมันเพิ่นบ่ คิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อ
คันอีพ่ออีแม่เพิ่นบ่ว่า อีนางน้อย มึงไปคิดข้างกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เขากำลังคิดอยู่หั่นน่ะ
อืม
<laughs>
นะ
อีนางน้อย มึงไปคิดข้างเขาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เขากำลังคิดอยู่หั่นน่ะ
เขากำลังคิดอยู่หั้นน่ะ
เขากำลังคิดอยู่หั่นน่ะ เออ คิดอยู่ปับๆอยู่เว้ย
มี มีเติม
โอ้ เป็นช็อตที่พี่น้องรอคอยตัวนี้
อีนางน้อย มึงไปคิดข้างเขาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เขากำลังคิดอยู่หั่นน่ะ
สาวตาล
โอ้อีนี่แหม
โอ้
โอ้ อีนี่แหม่ อืม พี่น้องขวัญใจผู้ใดแน่นอสาวตาลนี่ เอฟ ซี ทั่วประเทศกำลังลุ้นสาวตาลอยู่ดิ
คิดอยู่หั่นน่ะโอ้อีนี่แหม่
ขอบบุญขอบคุณแม่กลมหลายๆเด้อไกล
เออ แม่ก็มาคือเก่านั่นล่ะลูกเอ้ย ก็แพงส่ำ
เอาได้ยินนำกันเบิดสู่ขู่สู่คนเหรอตัว
เอ้า
เอาได้ยินนำกันเบิดสุขู่สุคนละตัว
สุขู่สุคนละตัว
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็บ่ได้มีแนวของแนวค้าบ่ได้ว่าหยังเห็นดีเห็นนำอยู่
อืม
ทางพ่อทางแม่ก็บ่ได้มีแนวของแนวค่า เห็นดีเห็นงามนำอยู่ โอ้ สาวตาลรับมันละพี่น้องเอ้ย
สุขู่สุคนละตัวทางพ่อทางแม่ก็บ่ได้มีแนวของแนวค่าเห็นดีเห็นงามนำอยู่
ใช้โยกันละเอฟซีใช้โย
ลงก็คือรับมันเป็นอันว่าทางบัวเก่าดงจาน
ตกลงก็คือรับหมั้น
ตกลงก็คือรับงาน เป็นอันว่าทางบัวเก้าดงจาน
ได้เป็นดองกันกับบ้านดอนแค้นแล้ว
อืม
ได้เป็นดองกันกับบ้านดอนแค้นแล้ว
นี่
นี่
ส่ำนี้ก็รู้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ พี่น้องชัยโยกันแหละทั่วประเทศ
เอา เสือเล็กก็มาสปอยได้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ยเอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สา
อ่า ครับผม
ไล่ เอฟ ซีไปเนี่ย
งามนำอยู่
ครับอาลาเอฟซีทาง
ตกลงก็คือรับมันเป็นอันว่าทางบัว
อ่า
เสือเล็ก
เก่าดงจาน
เสือเหล็กนะครับอ่าขอให้อยู่
ได้เป็นดองกันกับบ้านดอนแค้น
ครับ
อยู่ดีมีแห้งสุขุ
แล้ว
ผม
สุขคนเด้อครับเด้อ
เอาเรื่องค่าดองเรื่อง
ครับ
อ่าคิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนา
สินสอดเด้มาเว้ากันดูบาดนี้
เรียบร้อย
เอ้า เรื่องค่าดองเรื่องสินสอดเด้ มาเว้ากันดูบัดนี้
เอาเรื่องค่าดองเรื่องสินสอดเด้บาดนี่มาเว้ากันเบิ่งดูสิให้หลายให้แพงปานใด
บ้านดอนแค้นแล้วเอาเรื่องค่าดองเรื่องสินสอดเด้บาดนี้มาเว้ากันเบิ่งดู
ทางคุณสิมาแต่งมาแปลงเท่าใดก็ลองเว้ามาเบิ่ง
อืม
ทางคุณสิมาแต่งมาแปลงเท่าใดก็ลองเว้ามาเบิ่ง
มาเว้ากันเบิ่งดูทางคุณสิมาแต่งมาแปลงเท่าใดก็ลองเว้ามาเบิ่ง
ให้พี่ให้น้องได้ยินนำกันเอาแม่กลมแม่ไร
ให้พี่ให้น้องได้ยินนำกัน
ให้พี่ให้น้องได้ยินนำกัน เอาแม่กลมแม่ไล่
ลองเว้ามาเบิ่งให้พี่ให้น้องได้ยินนำกันเอาแม่กลมแม่ไล่
ลองเว้ามาเบิ่งทางพี่เขาสิพอใจบ่หรือว่าจังได
อืม
ว่ามาเบิ่งดูทางพี่เขาเจ้าสิพอใจบ่หรือว่าจังได
เอาแม่กลมแม่ไล่ว่ามาเบิ่งดูทางพี่เขาเจ้าสิพอใจบ่หรือว่าจังได
โอ้ยแต่งแปลงกับสำบ้านสำเมืองเพิ่นนี่ล่ะพ่อเอ้ยเท่าใดล่ะทองเท่าใดเงินเท่าใด
อืม
เออเท่าใดล่ะทองเท่าใดเงินเท่าใด
ข้าวยี่สิบเกียนงัวห้าสิบตัวส่ำบ้านส่ำเมืองเพิ่นน่ะล่ะ
ป๊าดพ่อใหญ่พ่อใหญ่เหี่ย้ว
โอ
เออ โอ้ นำน่ะ โอ้ โธ่
โอ้โถบ่ธรรมดาดอตัวนี่
เอาอยู่บ่
<laughs> บ่ธรรมดาตัวนี่เฮ้อ
โอ้โธ่
ครับแม่น
ตัวส่ำบ้านส่ำเมืองเพิ่นน่ะล่ะ
โอ้โหพ่อใหญ่เหี่ยวบ่ธรรมดาตัวนี่
เอาได้ยินนำกันเบิดแล้วตัว
อ้าว
เอาเอาได้ยินนำกันเบิดละตัว
พี่น้องตอนที่สิบเอ็ด
ทางพ่อทางแม่ว่าจังไดพอใจอยู่บ่หรือสิขอเติมอีกหลายกว่านี้
อืม
ทางพ่อทางแม่ว่าจังไดล่ะพอใจอยู่บ่คือสิขอเติมกว่านี้หลายกว่านี้เนาะ
อืม
พอใจอยู่บ่คือสิขอเติมอีกหลายกว่านี้ว่างานสิเขาเลี่ยงเลี่ยงกันเลยเด้
อ๋อ
บ่มีเวลาได้ไปขึ้นภูขึ้นป่าเลยพี่น้องเอ้ยย้อนนี่ล่ะอืม
นั่นแล้ว นั่นแล้ว
กลับไปไล่ผีเป่าอยู่ข้าวนึง
ตัวทางพ่อทางแม่ว่าจังไดล่ะพอใจอยู่บ่คือสิขอเติมอีกหลายกว่านี้
<laughs> อ่า
โอ้ยบ่ขอเติมดอกเพิ่นเว้าเท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
เอา
เอาเป็นอันว่าทองห้าบาทเงินห้าหมื่น
เอ้า
เออเอาเอาเป็นว่าทองห้าบาท
เป็นอันว่า
บ่เป็นอันว่าทองห้าบาทกับเงินเท่าใดก็
ห้าหมื่น
เงินห้าหมื่นอืมเป็นอันว่าทองห้าบาทเงินห้าหมื่น
เป็นอันว่าทองห้าบาทเงินห้าหมื่น
อ่าโอ้ปาติโทเงินห้าหมื่นพี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้มันมันจะหาได้ง่ายๆอืม
ห้าหมื่นบาทเลยบ่
อืมตะกี้แต่งกันก็ว่ามันห่วยเจ็ดร้อยเด้พี่น้อง
เงินห้าหมื่นบาท แปดร้อยเจ็ดร้อย
ต่อห้าหมื่นบาท
เจ็ดร้อยนี่ก็ว่าแพงเลยพี่น้อง
เออเจ็ดร้อยก็บ่แพง
ซุมื้อนี้มันบ่เป็นห้าหมื่นล้านห้าล้าน
ก็แต่ว่าค่าดองสาวกุหลาบหั้นที่ว่าเอิ้นพันหนึ่งหั้นยังว่าแบบ โอ๊ย
อืม
ยังอันนี้กันว่าซั้นแม่นบ่ล่ะ
มันคุ้มแล้วเนาะ
อืม
คือว่ามันคุ้มแล้วคือ
โอ
แม่นมันก็คุ้มแล้วบ่
ว่านั่นล่ะ
้คันพันหนึ่งนี่แห้ง
ต้องหาเงินมา
อืมคุ้มคักคุ้มคัก
แล้ว สมัยนั้นสุดเลยอืม
แม่นสมัยนั้นเนาะ บัดทีนี้สาวราตรีแฮ่งเก้าพันบัดนี้เอ้า
เออป้า
แพงครับแพงครับ
สาวตาลแฮ่งห้าหมื่นบัดนี้
ป้าสาวตาลขึ้นอืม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 
เปรียบเทียบซุมื้อนี่มันตีโอ้
สาวบัวเท่าไรหนอ
หลักล้านอยู่บ่ฮะ
สาวบัวก็สิบ่พันหนึ่ง
อีบัว
สาวบัวสาวสาวบัวว่ามันแปดร้อยกว่า
เออเอาเป็นอันว่าทองห้า
โอ้ยเพิ่นได้หลายเด้
ก็ถือว่าแพงอยู่ได้
บาท เงินห้าหมื่น
เอาเพิ่นก็เป็น
สมัยกี่เนาะ
แฟนแกไอ้ผัวแกเพิ่นก็เป็นลูกลูกเฒ่าแก่ว่าบ่อนสิมาไม่คอกันนะ
อืม
แม่นล่ะ อ้ายเอนต้อง
เขาสืบมาเรียบร้อย
อ้ายเอนต้องผูกแขนสาวกุหลาบนำเด้อ
ฮะ เอากระปุกอยู่แล้ว แต่ว่าตีไปก่อน
หกสิบบาท
อืม
ตีไปก่อนกุหลาบ
บ่ได้
อืม
เขา
มาจากบ่อเก้าดวงจานแล้วแม่สูมาอีกเที่ยหน้าเนาะ
ยี่สิบ
ข้าวยี่สิบเกียนงัวห้าสิบตัว
เขายี่สิบเกียนงัวห้าสิบโต
ปาดวัวห้าสิบตัวพี่น้องเอ้ย
สมมุติว่าซุมื้อนี้เอาตัวละสองหมื่นตัวละ
ซื้อบ้านดอนแค้นได้เบิดบ้าน
มันมันเป็นเป็นความนั่นแต่ก็
ห้าหมื่น
เงินพันนี่ซ้ำเงินแสนเด้
ยี่สิบเกียน
เนาะ
งัวห้าสิบโต
ลองเบิ่งซะแล้ว
อีหลีครับพี่น้องมัน
ซ้ำเงินล้าน
มันเข้าใจอยู่อีหลีพี่น้องมันคงจักอยู่แล้ว
รัก ษาคำเว้าให้ดีเด้อบาดนี้เด้อ
รักษาคำเว้าให้ดีเด้อบัดนี้เด้อ
รักษาคำเว้าให้ดีเด้อบาดนี้เด้อ
สิบ่หาล้านมันบ่คันเปรียบกับซุมื้อนี้
โอ้ยพูดแล้ว คิดเบิ่งแต่งัวห้าสิบตัวพี่น้องเอ้ย
รักษาคำเว้าให้ดีเด้อบาดนี้เด้อ
อืม
ได้ยินนำกันเบิดแล้วเนาะพี่น้องป้องไปก็ได้
ได้ยินนำกันเบิดละเนาะพี่น้องป้องปายก็ได้ ทางดอนแค้นก็ให้รักษาคำเว้า ทางบัวเก้าดงจานก็ให้รักษาคำเว้าคือกัน
บาทขี้บาทผู้ใดก็เฮ็ดผิด
รักษาคำเว้า ทางบัวเก้าดงจานก็ให้รักษาคำเว้า
งัวกลายเป็นร้อย
คันผู้ใดผิดสัญญาผิดคำเว้า ให้ปรับไหมบาทขี้บาท
อืม
เขาว่าปรับใหม่ยาก
ผู้ใดผิดสัญญาผิด
คันทางใดผิดสัญญาผิดคำเว้าเนาะ
อืม
คันทางใดผิดสัญญาผิดคำเว้า บาทขี้บาท
อืม
บ่ธรรมดา จากงัวหาสิบโตสาวตาลก็ต้องได้คืนให้เขา
ร้อย
เท่า
ร้อยโต
เป็นทบเครื่องบ่นี่
บาททบเครื่องเลย
โอ้
คันทางใดผิดสัญญาผิดคำเว้า
จากเงินหาเงินก็เป็น
ขี้บาท
ชึง
หนึ่งแสน
เอาน้ำตาลหันไปหาพ่อหาแม่ เอากราบบาทนี่
อ้าวนางตาล หันไปหาพ่อหาแม่กราบบาทนี่
ค่าดองหลายอีหลีพี่น้อง
อ้าว นางตาล
หลายเลย
หันไปหาพ่อหาแม่กราบบาทนี่
มึงให้หยังอยู่เลยตัน
อืม ดีใจนี่ละ
เอาให้ฮอดอีนางน้อยบาทนี่มึงมาเดือดร้อนอีหยังน้ำเขานี่อีนางน้อย
เนาะ
เอาอีนั่นก็ให้น้ำเขาบาทนี่มึงมาเดือดร้อนอีหยังอีนางน้อย
มึงให้หยังอยู่เลยตัน
เอาอีนั่นก็ให้น้ำเขาบาทนี่มึงมาเดือดร้อนอีหยังอีนางน้อย
เอ้าข้อยก็ดีใจนำเอื้อยข้อยเนาะ
สาวนางน้อยก็ดีใจแฮง
แล้วละบ่ เอาหันมาหายา
ดีใจจนไห้
เอากราบ
แล้วล่ะบ่เอ้าหันมาหายา
แล้วละบ่เอาหันมาหายากราบ
โอ้ แพงที่สุดแล้ว
แล้วล่ะบ่ เอาหันมาหายา
สมัยนั้นแพงที่สุดแล้ว
ครับ
เอาทางยาสวมท้องมัน
อืม
เอาทางยาสวมท้องมัน
ไอ้แก้วบ่ละรู้เรื่องหยังเลย <laughs> ไอ้แก้วบ่รู้เรื่องเลยคำว่ามัน
ฮะ อ๋อ
<laughs>
แก้วบ่ฮู้เรื่องว่าแม่มามันสาวตาล
เออ ไอ้แก้วบ่รู้เรื่อง เอาละเด้อบัดนี้เด้อ
เอาละเด้อบาดนี้เด้อ
ทางยาสวมท้องมัน
โอ
มา อีหล่าหยับมา
้ ว่ามันสิได้เสียบาทขี้บาทบ่เนาะ
แม่มาอยู่นำก็ปีสองปี บาดนี้แม่สิพาอีหล่าไปอยู่นำเด้อ ตาลเอ้ย
อืม
ไอ้แก้วบ่รู้เรื่อง นี่ล่ะมันสิมันสิมาลุ้นตรงนี้ล่ะ
โอ้มาลุ้นหม้องนี้ล่ะพี่น้องเอ
อืม้
ยไอ้แก้วบ่ฮู้เรื่องนำบัดนี้
มาหมั้นก็มาหมั้นอยู่แต่ว่า
โอ้ ยเนาะ
ไอ้แก้วบ่ได้มานำเด้ไอ้แก้วบ่รู้เรื่องนำเนาะ
เออ
สิเป็นจั่งใดต่อไปบัดนี้เอ้า
โอ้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 
เออโธ่
เอาสวมท้องมันแล้วแล้ว
เป็นได้ดิบักแก้วบ่ฮู้เรื่องเลยตัวนี้
บ่
บัดนี้มื้อแต่งเด้บัดนี้สิเว้ากันจังได
อ้าวสวมทองหมั้นแล้วแล้ว
เอาสวมท้องมันแล้วแล้ว บัดนี้มือแต่งเด้
สิเอาจั่งใด
เสียวจังได โอ้ มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนี่
แม่น
ไอ้แก้วเซอร์ไพรส์แม่แม่มาเซอร์ไพรส์สมสมมติว่า
สมมุติว่า สมมุติว่า พ่อใหญ่สาเอ้า สมมุติสมมุติว่าพ่อใหญ่สาเอาแม่ไปหมั้นสาวไว้เราบ่รู้เรื่องจั่งซี้เอ้า
อืม บ่รู้เรื่องเลย
เราสิเฮ็ดจั่งใดเอ้า
อืมเฮ็ดจั่งใด
คันเป็นอ้ายเอนเดะเอ้า
บ่แต่ว่าคันสมัยแต่กี้เพิ่นสิเชื่อพ่อแม่พี่น้อง
หือ
คันเป็นอ้ายเอนเดะเอ้า
อืมพ่อแม่ให้เอาก็คือเอานะ
ไปเองก็ตามประเพณีล่ะพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่เห็นแล้วว่าดีงามเออผู้นี้ละ
อืม
อ่าสิคล้องอยู่คล้องเฮือนนำกัน
แม่น
ได้อยู่ตลอดรอดฟังฮักกันไป
อืม แม่น
พ่อแม่เพิ่นต้องเห็นล่ะ
สวมท้องมันแล้วแล้วบัดนี้มือแต่งเด้เสียว้จังได
อืมโอ
ถ้าสั่งก็พากันหามือหาเว้นกันเอาโลดเด้อ
ก็ซั้นก็พากันหามื้อหาวันก็เอาโลดเด้อ
กะสั่นก็พากันหามื้อหาเว้นกันเอาโลดเด้อ พร้อมยามใดก็ จังเอิ้นข่อย <laughs> ข่อย
สันก็พากันหามือหาเว้นกันเอาโลดเด้อ
คันสิไปเบิ่งฤกษ์งามยามดีก็พากันไปเบิ่งซะก่อนแต่แต่เก่ากับปีใหม่
สิมาสีสีให้ดอก
คันสิไปเบิ่งฤกษ์งามยามดีก็พากันไปเบิ่งซะก่อน
คันสิไปเบิ่งฤกษ์งามยามดีก็พากันไปเบิ่งซะก่อน
แต่เก่าก็ปีใหม่
แต่เก่าก็ปีใหม่พู้นเดะล่ะ
คันบ่ซั้นก็
เข้าขึ้นหน้าปลาขึ้นเล้าแล้วพู้นแล้ว
คันบ่ซั้นก็พฤศจิกา ธันวา เอ้อ พฤศจิกา ธันวาเขาแต่งบ่ฮึ
แต่งคือกัน
มันหนาวหนาวอะนะ นอนกอดกันดีอะนะ
อืม ว้าว เอาหนาวนอนกอดกันดีเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
ครับเนาะ
หนาวหนาวนี่นอน คันแต่งร้อนร้อนคือสาวกุหลาบนี่กอดบ่ได้ดอก
โอ้ยกอดบ่ได้เลยแต่งหอนๆคือสาวกุหลาบนี่
แม่น มันร้อนนะ อย่ามานอนเบียด
มันหอนมันหนห่วยนะเหงื่อมันออกอะนะ
โลดเด้อ
แม่น สมัยแต่กี้บ่มีแอร์เดะ
สมัยแต่กี้นี่ เอาใบตาลอ่อนมาผัด
ใช้ผัวพัดให้
ผัดวี ฮะบ่แม่นเด้ต้องพัดให้ผัวหลับตัว
บ่ได้
อืม
มันก็ต้องเท่าเทียม
สมัยกี้ บ่ยังบ่เท่าเทียมเด้
เออ
ช่วงนั้นมันยังบ่เท่า
แต่กี้ยังบ่เท่า
บ่
เทียมเนาะ
เทียมเออ
แต่พอ สมัยคุณเนาะ
สมัยบุญยังบ่เท่าเทียม
สิไปเบิ่ง
โอ
อืม
ฤกษ์งามยา
้
สมัยแต่พุ่นนี่
มดีกะพัดให้เบิ่งซะก่อน
ผู้หญิงต้องเป็นแม่สีเลียนต้องอยู่ได้ตั้ง
แม่นพัดให้ผัว อืมวันพระมากะกราบผัวขอขมาในสิ่งที่เฮ็ดผิดไป
อืม แม่นอยู่สมัยแต่กี้ผัว
อืม
อืม
ประเพณี
ก็หา
สมัย
ประเพณี
เลี้ยงเนาะ
แต่กี้แม่น
ประเพณีเนาะ
สมัยแต่กี้ผัวหาเลี้ยงหาอยู่หากินเป็นเสาหลักครอบครัว
อ่า
ซุมื้อนี้ บางคนเมียก็
คุมื้อนี่เสมอภาคกัน
เฮ็ดเบิด
คือจังสาวกุหลาบนี่บ่
อืมซอยกันล้างถ้วยล้างจานคุมื้อนี่
บ่นะ
เฮ็ดเบิดซุอย่างเทิง
บ่นะ
เฮ็ดงานหาเงินเอาลูกเอาเต้าเฮ็ดงานบ้านเบิดซุอย่าง
อ่า
มื้อนี้จังได๋ถึงเลขอยู่บ่มื้อนี้
บ่ถูก
<laughs>
อย่ามาเว้า <chuckles>
เดือนใดก็ได้ว่าแต่มันบ่ยากเจ้าของดีเบิดหั่นละ
เอาเอาบาดนี่หาเขามากินพี่น้องป้องไปที่มาเป็นสักขีพยานให้มื้อนี้กะกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ
ไปผลเลยไม่เจ็บปวด
อ๋อๆวันนี้หาข้าวมากิน
เอาเอาบัดนี้หาข้าวมากิน พี่น้องที่มาเป็นสักขีพยานมื้อนี้กะกินข้าวนำกันสักก่อนเด้อ อ่าต้มไก่ตัวมื้อนี้ กินต้มไก่เฮือนผู้สวยเล่สักก่อนเฮาเบิดหั่นละ
เฮา
เอาเอาบัดนี้หาข้าวมากินพี่น้องที่มาเป็นสักขีพยานมื้อนี้กะกินข้าวนำกันสักก่อนเด้อ
เอาเอาเอามาลุงยับเข้ามายับเข้ามาบาดนี้
เอาเอาเอา หาลงหาลง ยับเข้ามาเด้อบาดนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องงานมันโอ้ยบ่ธรรมดา แพงกว่าหมู่ในเรื่อง อืม อ่ะฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อสมิงไพรเดอะซีรี่ส์นะครับ
อ่าซีซั่นที่สี่
เอาเอา หาลงหาลง ยับเข้ามาเด้อบาดนี้
ตอนที่สิบเอ็ดละเด้นะครับสำหรับสมาชิกเพิ่นก็สิได้เบิ่งต่อเนื่องกันไปนะครับแต่ว่าผู้ที่ถ้าเบิ่งทาง YouTube ปกติอ่าตอนนี้ก็สิฮอดที่ตอนที่แปดที่เก้าแล้วล่ะเนาะ นะครับไล่กันมาเรื่อยๆแปด เก้า สิบก็ไล่ตามผู้ที่เพิ่นเป็นสมาชิกไปนะครับอ่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาชมนะครับทางคลิปของพ่อใหญ่สาเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ชายเอ็น
ตึงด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 ึง
สวัสดีครับพี่น้อง เอาผู้ใดข้างหลังอ่ะ โอ้
อันนั้นชายเอ็นครับ อันนั้นข้างหลังบ่
ณเดชน์บ่ฮะ
บ่ข้างหลังอันพ่อเฒ่าชายเอ็น <laughs> พ่อเสาพาพ่อเสาพา
อืม
อืม
จบแล้ว